แล้วมันถ้าเกิดมันนับเวลาหมดก็คือตายนะครับไม่ต้องห่วงผมมาแล้วครับหน่วยกู้ภัยนี่แน่เห็นไหมแค่นั้นเองครับโอ้ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elasticshop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ แล้วนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elasticshop ได้นะครับแล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่ใน Tree of savior neverland นะครับเดี๋ยวมีจะมาพูดหลายเรื่องนะวันนี้เก็บหูกระต่ายที่ไหนหูกระต่ายสายฟรีนะครับ ต่อไปเปิดเลยว่า44เราจำเป็นต้องรีบไหมต่อไปเป็นในส่วนหมอกสีม่วงนะครับวันนี้คนถามมาเยอะว่าหมอกสีม่วงต้องทำยังไงนะครับ ต่อไปการหาเศษแดงทำ Card แดงเนี่ยทำยังไงใช่ไหมครับวันนี้มีให้ดูนี่ Card ฟรีเลย Card ฟรีไทเทเนียน แล้วก็ส่วนต่อไปก็คือการผ่านบอสนะครับดัน40แบบยากนะครับบอสดัน40แบบยากแต่ว่าไอ้ผนึกเทพปีศาจอ่ะมียังหาตี้ลงไม่ได้นะครับนี่แบบยากนะครับ skill นะครับทำยังไงหาแต้ม skill ไว้เยอะนะครับ เอาเดี๋ยวเอาเรื่องไหนก่อนดีโอ้โหวันนี้พูดเยอะมากนะแต่ว่าถ้าเกิดสมมติมีทำคลิปแยกโอ้โหคงไม่เสร็จอ่ะมันคงเป็น10คลิปมีเลยต้องพยายามรวมเนื้อหานะครับ เดี๋ยวไปในส่วนปลดเลเวลก่อนดีกว่าตอนนี้เลเวลจะได้อยู่แค่41นะครับเห็นไหม วันที่18ตอนตี 5จะปลด44ครับก็18วัน18ใช่ไหมวันนี้วันที่15อีก3วันอีก3วันปลด44ครับอันดับแรกเลยสำหรับเพื่อนๆไม่ทราบนะครับ ต่อไปเราไปดูในส่วนการหาหูกระต่ายครับหาง่ายและสายฟรีน่ารักน้องน่ารักปุงเยยนี่ จะมาบอกหูกระต่ายสุดน่ารักสุด cool นะครับอันนี้แบบฟรีเลยนะไม่ต้องเติมเงินแต่อย่างใดนะครับหูกระต่ายให้มาที่นี่เลยครับนี่เกาะ RC นะครับสำหรับคนไม่ทราบนี่มาตรงนี้เลยครับจะเจอน้องแมวอยู่ตัวนึงนี่หมีทำไปเรียบร้อยแล้วพอคุยเสร็จน้องแมวก็จะบอกว่าเมียวเมียว ให้เราไปชน เขาเรียกว่าอะไรนะฟองน้ำนะครับไปชนฟองน้ำประมาณ6อันแค่นั้นเองครับ เรารับ quest เสร็จก็มาชนฟองน้ำครับเริ่มจุดจากตรงนี้แต่ขออภัยตรงนี้หมีทำผ่านไปแล้วนะครับก็นี่เริ่มมาชนจุดนี้เลยถ้าหมีจำไม่ผิดนะครับพอชนเสร็จเนี่ยฟองน้ำจะโผล่ขึ้นมาจะนับเวลา3 2 1ก็ชนให้ทันครับเนี่ยมันก็จะไล่ step ไป4อันนี้ดอกฟองที่2อยู่ตรงนี้ครับฟองที่3ฟองที่4แล้วก็ฟองที่5เนี่ยมันจะจบตรงนี้ถ้าหมีพูดผิดขออภัยนะแต่ว่าหมีจำได้ประมาณแถวๆนี้ครับ พอชนเสร็จแล้วก็เดินเข้าไปคุยกับน้องเหมียวเหมียวนะครับแค่นั้นเองก็จะได้หูกระต่ายแล้วสุดน่ารักนะครับ ตอนนี้เพื่อนๆน่าจะได้หูกระต่ายเสร็จแล้วเราไปหาเนื้อหาอะไรต่อดี สำหรับคอเกมนะครับมีขอแนะนำ UgPhone นะครับสามารถเปิดเห็นไหมไล่ทีละยูสได้เลย สามารถเล่น10เกมพร้อมกันสบายเลยครับ ต่อไปในเรื่องราคานะครับ UVIP จะอยู่ที่วันละ10บาทต่อวันนะครับต่อไปในส่วน GVIP จะอยู่ที่วันละ12บาทต่อวันตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดคุ้มครับ30วันกับ90วันซึ่งราคาจะอยู่ที่ UVIP 465 บาทเหลือ285บาทแล้วก็ GVIP เหลือ540บาทเหลือ320บาทครับราคาตามในรูปเลยครับตอนนี้ถูกมากอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับจะมีส่วนลดด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเนาะต่อไปก็จะเป็นในส่วนการซื้อนะครับนี่เห็นไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่มาใหม่เนี่ยมันจะมีฟรี4ชั่วโมงครับอย่าลืมใส่โค้ด Luckybear ด้วยนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆกด7วันเสร็จแล้วก็กดสั่งจ่ายได้เลยครับ สามารถจ่ายได้ทุกธนาคารทั่วไทยเลยครับ ต่อไปเป็นในส่วนหมอกสีม่วงนะครับหมอกสีม่วงนี่เห็นไหมเขาจะบอกว่าเปิดช่วงเวลาไหนเพื่อนๆมากดดูตรงนี้ได้เลยครับนี่เปิดตั้งแต่10โมงขึ้นไปนะครับโดยที่เราจะต้องไปหาบอสครับตาม map เดี๋ยวมีขอขึ้นจุดให้ดูครับเพื่อนๆก็ไปตามเวลาแล้วก็ไปดู จุดบอสเกิดครับอันนี้ป่าแห่งป่ากันเลยนะครับเห็นไหม3จุด1ต่อไปเป็นในส่วนภูเขาบ่อเหมันก็จะมีในส่วน2จุดนี้นะครับสำหรับคนหาบอสก็ลองไปหาดูครับอันนี้คนถามมาเยอะเรื่องหมอกนะครับมีก็ขออนุญาตรวบรวมเลยแล้วกันถ้าเกิดสมมติมีแยกคลิปคงไม่ไหวอ่ะ มันหลายสาเหตุนะครับ ต่อไปเอาเป็นเรื่องการอัพเลเวลไวๆแล้วกันก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าการอัพเลเวลเนี่ยเราก็ลงตรงนี้ให้หมดมันจะตันข้างบนตรงนี้ใช่ไหมนี่ XP เราตันแล้วครับ 98,000 ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ XP เพิ่มก็มากดตรงนี้เต้นครับคนไม่รู้เยอะนะเอามีเต้นหมดไปแล้วอ่ะขออภัยครับมันจะเป็นรูปปั้น รูปนกอ่ะตรงเนี้ย มันจะได้ XP อยู่ประมาณ10,000 กว่าเพื่อนๆต้องไปเต้นที่เมืองแค่นั้นครับแต่ว่าหมีใช้ไปหมดแล้วขออภัยนะครับ นี่เนี่ยครับกล่องดนตรีพิเศษครับนี่เล่นคุ้มกันจะได้นะหมีขออภัยนะครับนี่อันนี้เลย ไปใช้ที่เมืองหลวงครับอันนึงมันจะได้ XP 14,000 หรือ 15,000 เนี่ยแหละหมีจำไม่ได้แล้วครับ ต่อไปเป็นในส่วนการรวมหาป้ายตั๋วทองเอาไว้เปิดกาชาแบบช่ำๆนะครับส่วนใหญ่ก็นี่ มันไม่ตั๋วทองดิก็ตั๋วทองแหละตั๋วกาชาพูดแมวนะครับตั๋วกาชาพูดแมวของหมีหาจากไหนบ้างใช่ไหมครับก็เป็นในส่วนโหมดเลยแจกเยอะแยะครับคุ้มกัน แล้วก็เป็นในส่วนไต่หอให้ไปไกลที่สุดเลยครับมันก็จะมีแจกอยู่แล้วแต่มันจะมีนิดนึงคือ มันจะมีให้เราซื้อในหอนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตเดินพาไปสักนิดนึงนะครับ ก่อนจะถึงเดี๋ยวมีขออนุญาตแนะนำนะครับมันจะมีท้าทายผู้กล้าอันนี้จะได้ตั๋วทุกตัวเลยครับเพื่อนๆควรตีให้หมดเนี่ยนับรวมๆได้ก็ได้ประมาณ30กว่าคนอ่ะเพื่อนๆตีให้หมดเลยครับก็ได้30ตัวฟรีๆเห็นนะ บางตัวถ้าเกิดสมมติมันเป็นบอสแมปมันจะได้ตั๋ว5ด้วยครับเนี่ยอันนี้สำคัญเพื่อนๆต้องหานะครับ เสร็จแล้วก็คุ้มกันในนี้หมีบอกแล้วร้านค้าอัมพันธ์แล้วก็หอคอยแค่นี้หลักๆครับ แต่หอคอยมันจะมีให้ซื้อนะรวมวิธีการหาตั๋วทองมีได้อย่างต่ำก็200อ่ะเนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดสมมติเราผ่านไปไกลสุดเนี่ยมันจะได้ตั๋วทองอยู่แล้วครับมันจะได้ตั๋วทองเยอะอยู่แล้ว ก็พยายามไปหอไกลๆด้วยครับแล้วก็ถ้าเกิดมันมีรางวัลตรงนี้ก็ควรซื้อด้วยนะครับ แล้วมันก็มีในส่วนรางวัลกล่องรางวัลหออ่ะมันอยู่ นี่ครับรางวัลหอเนี่ยครับนี่เห็นไหมมันจะมีซื้อกล่องครับตรงนี้ก็จะได้การ์ดด้วยนะครับ บางกล่องมันได้การ์ดบางกล่องไม่ได้การ์ดนะเพื่อนๆก็พยายามผ่านหอให้ไปไกลที่สุดมันก็ได้ตั๋วเยอะนะครับประมาณนี้เรียบร้อยนะครับรวบรวมการหาตั๋วทอง200ตั๋วแล้ว ต่อไปเป็นในส่วนการหาเศษแดงนะครับว่าเราควรจะหาจากไหนแบบสายฟรีอันนี้หมีบอกได้เลยว่าที่หมีไปคำนวณ quest มาทั้งหมดเนี่ยมันแลก Card แดงได้หลายใบครับ มันแลก Card แดงได้หลายใบนะครับก็เอาง่ายๆมือปืนเน้นแม่นยำมือปืนเน้นแม่นยำแต่ว่าถ้าเกิดเป็นวิสาก็เน้นคีแค่นั้นเองครับถ้าจะเลือกนะพยายามเลือกให้ครบเซตด้วยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนการหา Card แดงแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมีขออนุญาตรวบรวมวิธีการหาเศษ Card แดงนะครับก็มันจะมีหาอยู่3ประเภทครับคือการหา quest 1 2คือการหาเรตติ้งนะครับตรงนี้เลยเห็นไหมเวลาเราผ่านนะครับก็จะได้อยู่10เศษด้วยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน เส้นทางนะครับนี่เพื่อนๆกดตรงนี้ดู กดว่าท้าทายผู้กล้านะครับ นี่ในระดับสูงเนี่ยตั้งแต่3 4 หุบเขากับป่าเนี่ยมันจะมีเศษแดงเห็นไหมครับ นี่8เศษ แล้วก็เป็นในส่วนป่าแห่งแสงนะครับก็ถ้าเราไล่ตรงนี้จะมีในส่วนแซดดี้เห็นไหมครับแซดดี้แล้วก็มิกกี้นะครับแล้วก็ฟิตเตอร์คือถ้าเกิดเราทำพวกนี้น่าจะได้อยู่40เศษเลย แต่พลังมันก็เยอะนะ400,000 500,000นะครับประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะหาเองอันนี้หมีก็เท่าที่หมีรู้นะครับก็มาที่หุบเขา นี่บ่อเหมันนะครับตรงนี้เลยแล้วก็ตรงขวาล่างของหมี393361นะครับแล้วก็มาคุยกับ NPC แมวน้องเหมียวยอดรักเดอะซีรีส์นะครับ น้องเหมียวก็จะให้เราไหว้วานครับรวบรวมเก็บสมุนไพรแล้วก็ไปหาสมุนไพรให้น้องเมียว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 หน่อยนะครับ
Believe in me and be with me. Well, our reasons meant to be. I've seen people come and go with heavenly broken dreams.
เราก็มาคุยกับน้องเหมียวครับนี่ได้เศษ3เศษแล้วโอโอซ่า
Slowly, but if it's my only chance to catch you in this
ต่อไปการเก็บเศษแดงเศษแดงก็จะมีตรงหมีนะครับนี่มาตรงนี้เลยครับที่หุบเขาบ่อเหมันเหมือนเดิม436237นะครับเสร็จแล้วก็เป็นไงครับกระโดดไปหาน้องแมวนี่น้องแมวกำลังนั่งปรับทุกข์อยู่นะครับแล้วก็ วิธีการรูปน้องแมวกดตรงที่เป็นรูปมือก่อนเลยครับ เสร็จแล้วกดตรงคอครับ กดตรงคอ เสร็จแล้วกดตรงเท้าครับเห็นไหมกดแค่3จุดตรงนี้แค่นั้นนะครับ ข้างบนกลางแล้วก็เท้านะครับ น้องแมวเขาให้เศษมาอีก2เศษออซ่าเราก็จะมากดรวมเลยนะครับ ซึ่งหมีก็จะได้ Card แดงแล้ว คุณรวบ อ้าวมันจะมีให้เลือกนะครับเราเอาการ์ดไหนดีใช่ไหม อันนี้ให้ค่าคีย์ครับ ส่วนอีกใบหนึ่งเป็นอะไร แม่นยำถ้าเกิดเป็นมือปืนเอาแม่นยำแต่ถ้าเกิดเป็นวิสาเอาคีย์ครับแค่นั้นเอง การ์ดไม่ลงไหนครับเนี่ย อ๋อการ์ดอยู่นี่ครับหมีเอาจะมาแทนนี่เลย โอ้โหพลังบวกอย่างเยอะแล้วนอนนี่ตีบวกเลยครับเรามีเยอะปะ โอ้ กดแบบอันนวดโอ้โหไม่ครบหมดครับโอ้โหโอกาสติดแค่ 15% อย่างนั้นเหรอ โอ้แต่การ์ดบวกเยอะนะโหตีที่ 7,000 เลยเหรอ จัดว่าจุกแน่นอนนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนการลงหอ 40 นะครับก็มีรวมคลิปเดียวจบไปเลยแต่ว่ามันจะมีในส่วนบอสไอตัวนี้เดี๋ยวหมีค่อยแยกคลิปแล้วกันนะ โอ้ดียังหาคนลงไม่ได้นะครับ <laughs> เซฟหมีเขาพลังก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เริ่มมาเจ้าบอสนกนะครับเพื่อนๆจะติดใบก็ให้ยิงธรรมดาไปครับแล้วเดี๋ยวมันจะปล่อยพายุเพื่อนๆก็หลบขวาแค่นั้นเองครับ แล้วเดี๋ยวสักพักนึงมันจะกระโจนลงมาตรงกลางแมปก็หลบนะครับแล้วก็มันจะมีก้อนหินตกลงมาก็ต่างคนต่างหยิบก้อนหินไปแล้วก็อัดมันแค่นั้นเองครับจบแล้ว อ๋อมันมีเทคนิคนะถ้าเกิดเราอยู่ข้างบนมันไม่โดนหรอวะเนี่ยโอ้โหอันนี้หมีไม่รู้เลยปกติต้องหลบนะแต่อย่างนี้ไม่ต้องละ อุ้ยโดนนี่ว่าชิบหายแล้วอ๋อมันต้องอยู่ตรงจุดนี้เลยที่เพื่อนเขายืนอ่ะไม่อ้าวทำไมหมีโดนวะ โอ้ หมีว่าไปหลบขวาดีกว่าครับไปหลบขวาดีกว่า ตายได้ไงวะกู นี่ครับมันจะมีหินเนี่ยเราก็เก็บเนี่ยครับ แล้วเดี๋ยวเรารอบอสตกลงมาครับเดี๋ยวบอสมันจะตกลงมาตรงกลางเนี่ยตกลงมาแล้วครับเราก็ปาเลยครับ อึ๊บไปอย่างโอ้โห400,000ครับเนี่ยแล้วเดี๋ยวทุกคนก็ช่วยกันเก็บแล้วก็ปาก็ ตายเลยครับบอส มีว่าอยากขึ้นไปข้างบนเลยครับเสี่ยงมันอาจจะมีจุดยืนนะแต่มีว่าไปหลบขวาเถอะปลอดภัยที่สุดแล้วเราอย่าเสี่ยงดีกว่าครับชีวิต <laughs> ไม่คุ้มครับ ไม่เป็นไรครับ ถึงเราจะไปเก็บมันแล้วมันฮิวนะแต่ว่ามันก็มีโอกาสโดนพายุตายนะครับเพราะนั้นแล้วไอ้ชิบหายกูโอ้โหพูดมากเกือบตาย เรียบร้อยครับบอสแตกแล้ว ฮิวหน่อยสิครับพี่ชายทั้งหลายไม่ฮิวเลย ไปยัง มอนค่อนข้างถึกนะครับ จริงๆถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ไม้เพื่อนๆไปลงแบบง่ายก็ได้ครับไม่ต้องลงแบบยากก็ได้แต่เพียงแต่ว่าแบบยากจะมีโอกาสออก drop ถุงมือทองมากกว่าแค่นั้นเองครับไม่จำเป็นต้องลงยากก็ได้นะเอาจริงๆแล้วเพราะว่ายากมันก็ต้องพลัง300,000ขึ้นไปอ่ะแล้วมันต้องทั้งปาร์ตี้ด้วยนะครับอาจจะตึงในส่วนนี้ตึงเยอะแหละนี่แหละ ต่อไปเป็นในส่วนบอสใหญ่ตัวนี้นะครับก็หลักๆก็ไม่มีอะไรเลยก็คือถ้ามันใช้เถาวัลย์น่ะรัดใครใช่ไหมครับก็ให้เพื่อนๆไป จุดกองไฟแค่นี้ครับเถาวัลย์จะไหม้หรือว่าจะเป็นในส่วนช่วยกันตีเถาวัลย์ก็ได้อันนี้เดี๋ยวเรารอแทงเปิดก่อนครับ เอาเลยครับแทงเอาสักที ต้องเอาแล้ว เอาไอ้แทงมันทำอะไรไว้เนี่ยแทงมันไม่วิ่งไปเอาแทงเปิดนะครับลุยเลยฆ่ามัน อันนี้หลบดีๆนะครับแรงนะ ถ้าเพื่อนๆพลังไม่ถึง300,000อาจจะโดนทีเดียวตายเลยครับสำหรับบอสตัวนี้นะมันตบค่อนข้างแบบ ตึงเปี้ยๆๆๆเลยอันนี้คือต้องพลังเยอะนิดนึงครับถ้าเกิดพลังน้อยจะโดนทีเดียวตายเลยถ้าเอหมู่ทั้งปาร์ตี้นะครับ ก็อะไรประมาณนี้นี่แหละมีก็ใช้พลังอัญเชิญมองแมวชิงโกโซกังถ้า damage แรงๆก็สัก 3-4 คนก็จะผ่านง่ายครับมันปล่อยเมล็ดกาฝากแล้วเพื่อนร่วมทีม จุดกองไฟเลยครับ อ๋อคนนั้นเขาไปรอแล้ว นี่จุดกองไฟเลยครับ นี่แล้วก็เอาไฟไปเผาบอสครับแค่นั้นเอง เฮ้ยแต่จริงๆมันต้องเอาไปเผาเพื่อนนะไม่ได้ไปเผาบอสนะหมีว่าไปเผาเพื่อนที่โดนติดนะครับเนี่ยมันอันนี้เราพลาดแล้ว โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยล็อกโอ้โห สรุปคือไปเผาเพื่อนอย่าเผาบอสนะครับ <laughs> อันนี้หมีพลาดเองขออยากลองไง เห็นคนนั้นเขาไปเผาก็เลยอยากไปลองเผาดูไม่เป็นไรครับ ถ้าตายขึ้นมาก็จะมีเกิด3รอบนะครับซึ่งอย่าตายทุกคนแค่นี้พอครับทุกคนก็จะได้เกิดอะไรประมาณนี้นะครับ
Hiding in a space so lost
ผึ้งไล่ตามฉันเยอะมาก นี่ครับเอาผึ้งอ่ะนี่ไงเจอท่าโอ้โหแมวเชี่ยมันแรงแต่ว่าหมีแตกจนได้ผึ้งแม่งตบแรงมากเลยอะ3 2เห็นปะเราเกิดได้2รอบนะครับ พยายามอย่าให้ตายหมดแค่นั้นพอ โอ้ตอนนี้เราต้องจัดการผึ้งแล้วครับนี่นะทำเพื่อนเราเหรอนี่นะ โอ้ยิงบอสไปเลยดีกว่าครับมันจะตายอยู่แล้ว30% เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมีเผาเพื่อนบอกว่าหมีจะไม่โดนจับนะครับอ้าวหมีไม่โดนครับอันนี้เราเก็บรอเลยครับ เพื่อนจงออกมาเผาเพื่อนนี่นะเพื่อนก็จะหลุดนะครับ เผาช่วยกันเผาดิเนี่ย โอ้โหตายแล้วมันถ้าเกิดมันนับเวลาหมดก็คือตายนะครับไม่ต้องห่วงผมมาแล้วครับหน่วยกู้ภัยนี่แน่นะแค่นั้นเองครับโอ้ เราเป็นหน่วยกู้ภัยครับบอกเลยจังหวะนี้ไม่ได้แล้ว ปึ๊บ ด่านตั้งแต่นี้ต่อไปก็ยากแล้วนะครับบอกได้เลยว่าถ้าพลังน้อยไม่รู้ทางผ่านจะยากนิดนึงครับเรียบร้อยครับจบกันด้วยระบอจงหายไป นี่เรียบร้อยครับโอ้โหไม่มีสีทองเลยโอ้โห บางทีลงยากก็ไม่ใช่ว่าจะได้ของทองตลอดแค่มีโอกาสนะครับ จบไปในส่วนด้านนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนสุดท้ายแล้วครับการหาแต้ม skill จากไหนใช่ไหมครับแต้ม skill เกมนี้เนี่ย นี่ เราจะได้จากการ up level อยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ว่ามันจะมีในส่วนความชำนาญ skill ตรงนี้เราสามารถแลกแต้มได้ไหมครับ ซึ่งเรากดดูมันก็จะมีบอกอยู่แล้วว่าเห็นไหมแต้มหนึ่ง skill ขั้นหนึ่งหลังจากที่เลเวลตัวละครตื่นขึ้น XP จะทำเราจะได้รับจากการแปลงความเป็นชำนาญ skill นะครับก็คือค่า XP จะแปลงเป็นตรงนี้ก็สามารถแลก skill ได้ ก็ถ้าจะแลกใช่ไหมหมีก็แนะนำว่าเดี๋ยวรอให้เลเวลมันแบบ 3-4 วันอาทิตย์หนึ่งปลดทีอย่างนั้นนะค่อยแลกก็ได้ครับแต่ว่าในช่วงแรกถ้าเลเวลมัน up ทุกวันอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องรีบก็ได้ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นในส่วนแต้ม skill นะครับก็เหมือนเดิมก็คือเพื่อนๆต้องท้าทายผู้กล้าเห็นไหมครับมันจะได้หนังสือความรู้ซึ่งหนังสืออันนี้1แต้มก็จะได้เป็นส่วน1 skill นะครับแล้วก็จะมีในส่วน quest หลักบางทีก็จะมีแจกนะครับแต่หลักๆก็ได้มาจากการผ่านบอสพวกนี้แหละเพราะว่ามันจะแจกหนังสือเยอะมากเห็นไหมครับเนี่ย ตะกี้2เล่มแล้ว นี่เล่มที่3นะครับ นี่เล่มที่3เล่มที่4ครับแล้วก็จะมีในส่วนการทำ quest ใน map ก็จะมีแจกด้วยนะครับ ที่มีนับได้ตอนนี้ก็คือมีแจกประมาณ5 5และ6แล้วครับนี่6 6 6 skill นี่ ก็ที่มีหาได้ก็ประมาณ10เล่มอะครับมันจะมี quest ตามเมืองด้วยอ่ะแต่ว่าหมีจำไม่ได้แล้วประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดใช้หนังสือ skill มันก็จะได้ skill ตรงนี้มา ก็พยายามอัพไปตรงสายตัวละครก็จะเก่งขึ้นอย่างเยอะนะครับอ่ะมีได้รวบรวมทุกอย่างที่มีรู้มาทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับ Tree of savior neverland นะครับเผื่อใครอยากให้มีทำไกด์เกี่ยวกับเกมนี้เพิ่มก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนเพราะอันนี้ส่วนใหญ่ก็ขอมานะครับประมาณนี้อ่ะแล้วเจอกันนะครับ